ชีวิต ‘แจ็ค อำพร นั่งขายน้ำพริกลำพังส่งเลี้ยงลูกชาย 1 ใน 6 เซียนโบกมืออำลาทีมชาติ ชีวิตไม่เหมือนเดิม หลัง ‘แจ็ค อำพร หย่าขาดอดีตสามี นั่งขายน้ำพริกลำพังส่งเลี้ยงลูกชาย ถือเป็นอีกหนึ่งนักตบลูกยางสาวไทยที่สู้สุดใจสำหรับอำพร หญ้าผาหรือแจ็คกี้ 1 ใน 6 เซียนที่เดินทางไปสู้ศึกวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก 2021 ประเทศอิตาลี โดยแจ็คกี้ได้รับเลือกให้เป็น1ใน 17 คนที่สมาคมลูกยางเรียกตัวเข้ามาช่วยทีมชาติ โดยก่อนหน้านี้เพียงไม่กี่เดือน ตัวแจ็คกี้เองได้ประสบมรสุมปัญหาด้านชีวิตคู่ หลังเมื่อวันที่ 4 มีนาคม แจ็คกี้ได้ตัดสินใจโพสต์ภาพใบหย่ากับสามี คือนายสมพรวรรณประภา ที่แต่งงานกันมา 6 ปีผ่านทางอินสตาแกรม jackie_baimon พร้อมระบุข้อความว่า บันทึกไว้ในความทรงจำ ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ จะไม่พูดว่าใครผิด แต่มันคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับเราสองคน เรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการวอลเลย์บอลไม่น้อย หลัง 6 เซียนตบสาวไทยได้ออกมาอำลาสนามหลังเสร็จสิ้นการแข่งขันศึกเนชั่นลีก 2021 ที่เมืองริมินีประเทศอิตาลี ซึ่งงานนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาแฟนวอลเลย์ถึงกับน้ำตาตกน้ำตาซึมไปตามๆกัน และถึงแม้ว่าในวันนี้พวกเขาจะตัดสินใจอำลาวงการไปแล้ว แต่เชื่อว่า 6 เซียนตบสาวไทยจะต้องจดจำและตาตึงอยู่ในหัวใจของคนไทยทุกคนอย่างแน่นอน หลังจากเล่นให้กับทีมชาติไทยมาอย่างยาวนานถึง 20 ปี และต้องบอกเลยว่าถึงแม้ทางด้าน 5 เซียนตบสาวไทยจะอำลาแล้ว แต่ก็ยังมีอาชีพรับรอง คือการเป็นพนักงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และมีเพียงทางด้านของอำพร หญ้าผาเท่านั้น ที่ไม่ได้รับการทำงานในกฟผ.ด้วยเหตุผลส่วนตัว ซึ่งในวันนี้เราจะพาไปดูอีกอาชีพของอำพร หญ้าผา หลังอำลา และเป็นเพียงคนเดียวในเหล่าบรรดา 6 เซียน ที่ไม่ได้เข้ารับการบรรจุที่การไฟฟ้า แต่งานนี้ก็สบายใจได้เลย เพราะเธอมีธุรกิจขายของออนไลน์อยู่ ไม่ว่าจะกระเป๋า เสื้อผ้ารองเท้า รวมถึงหมูแดดเดียวและน้ำพริก ที่เป็นสูตรลับของครอบครัวเธอเอง